อ่ะมาแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพนักงานราชการ ข้าราชการนะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิชมรมมหาบัณฑิตหรือว่าติวเตอร์วุฒินะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของความรอบรู้ เป็นข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบของท่านนะครับ ในเรื่องของความรอบรู้ ในประเด็นที่เกี่ยวกับ อาชีพที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยเด็ดขาด ใน ราชกิจจานุเบกษานะครับ ได้ประกาศถึงอาชีพที่ห้ามคนต่างด้าว ทำในประเทศไทยโดยเด็ดขาดครับซึ่งเป็น ประกาศของกระทรวงแรงงานเรื่องกำหนดงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2563 ในเนื้อหาสาระของ ประกาศห้ามอาชีพ ห้าม 27 อาชีพนะครับ ที่บอกว่า เป็นประกาศ ของกระทรวงแรงงานฉบับนี้เนื้อหาสาระหนึ่งก็คือจะเริ่มใช้ เมื่อพ้นกำหนด 60 วัน นับจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ประกาศ 21 เมษายน 2563 นะครับ 21 พฤษภา 21 มิถุนาก็ประมาณปลายเดือนมิถุนา 2563 จะมีผลใช้บังคับ ใน ประกาศฉบับนี้นะครับ ได้แบ่งเนื้อหาสาระ ของอาชีพเอาไว้อยู่ 3 บัญชี ในการกำหนด ให้งานตามที่ระบุเอาไว้ในบัญชี 1 ท้ายบัญชีนี้ หรืองานที่กฎหมายกำหนดให้ผู้ประกอบวิชาชีพต้องมีสัญชาติไทย เป็นงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยเด็ดขาดในทุกท้องที่ในราชอาณาจักร และในประกาศข้อที่ 2 ก็ยังบอกว่ากำหนดให้งานตามที่ระบุเอาไว้ในบัญชี 2 ท้ายบัญชีนี้ เป็นงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำในทุกท้องที่ในราชอาณาจักร โดยมีเงื่อนไข ให้คนต่างด้าวทำงานได้ตามข้อตกลงระหว่างประเทศหรือพันธกรณีที่ประเทศไทย มีความผูกพันภายใต้บทบัญญัติของกฎหมาย ข้อที่ 4 ในประกาศนี้บอกว่า กำหนดให้งานตามที่ระบุเอาไว้ในบัญชี 3 ท้ายประกาศนี้ เป็นงานที่ห้ามคนต่างด้าว ทำในทุกท้องที่ ในราชอาณาจักร โดยมีเงื่อนไขให้คนต่างด้าว ทำงานฝีมือหรือกึ่งฝีมือนั้นได้ แต่เฉพาะงานที่มีนายจ้าง ในข้อที่ 5 ของประกาศฉบับนี้นะครับบอกว่ากำหนดให้งานตามที่ระบุไว้ในบัญชี 4 ท้ายประกาศนี้เป็นงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำในทุกกรณีในราชอาณาจักร โดยมีเงื่อนไขให้คนต่างด้าวทำงานนั้นได้ ก็แต่เฉพาะงานที่มีนายจ้างและได้รับอนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรตามกฎหมายว่าด้วยการเข้าเมืองภายใต้ บันทึกความตกลงและบันทึกความเข้าใจที่รัฐบาลไทยทำไว้กับรัฐบาลต่างประเทศ การรับคนต่างด้าวเข้าทำงานกับนายจ้างให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่อธิบดีกรมการจัดหางานประกาศกำหนด แล้วก็ในกรณีที่เป็นงานที่กำหนดที่กฎหมายกำหนดให้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพต้องได้รับอนุญาตหรือหนังสือรับรองคนต่างด้าวจะขอรับใบอนุญาตทำงานได้ก็ต่อเมื่อได้รับใบอนุญาตหรือหนังสือรับรองตามกฎหมายนั้นแล้วนะครับนี่ก็ ประกาศเนี้ยณวันที่ 1 เมษายน 2563 แต่ไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2563 แล้วก็หลังจาก 21 เมษายน 2563 ไปอีก 60 วัน ก็ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ จึงจะมีผลใช้บังคับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดในแต่ละบัญชีนะครับว่าในแต่ละบัญชีนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในบัญชี1นะครับที่บอกว่าเป็นงาน ที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยเด็ดขาดเนี่ย1ก็คืออาชีพงานแกะสลักไม้ 2. งานขับขี่ยานพาหนะหรืองานขับขี่ยานพาหนะที่ไม่ใช้เครื่องจักร หรือเครื่องกลในประเทศ ยกเว้นงานขับขี่เครื่องบินระหว่างประเทศหรืองานขับรถยกหรือโฟล์คลิฟต์ ในข้อนี้นะครับ งานขับขี่ยานยนต์หรืองานขับขี่ยานพาหนะที่ไม่ใช้เครื่องจักรหรือเครื่องกลในประเทศ งานที่เป็นงานขับขี่ยานยนต์หรืองานขับขี่ ยานพาหนะที่เป็นเครื่องกล ในประเทศ ไม่ได้ห้ามคนต่างด้าวบอกห้ามที่ไม่ใช้เครื่องจักรหรือเครื่องกลในประเทศ 3. อาชีพที่เป็นงานขายทอดตลาด 4. งานเจียระไนหรืองานขัดเพชรหรือพลอย 5. นี่เป็นอาชีพพื้นฐานเลยนะ งานตัดผมงาน ดัดผม หรืองานเสริมสวยอันนี้ห้ามคนต่างด้าวทำโดยเด็ดขาด ก็เป็นอาชีพที่สงวนไว้ให้สำหรับคนไทยนะครับ 6นะครับงานทอผ้าด้วยมืออันนี้ก็ห้ามคนต่างด้าวทำ 7นะครับงานทอเสื่อหรืองานทำเครื่องใช้ด้วยกกต้นกกต้นหวายปอฟาง ไม้ไผ่ เยื่อไม้ไผ่ พืชหญ้าพวกหญ้าแฝกหญ้าคาพวกนี้ขนไก่ ก้านทางมะพร้าวนี่ที่คนที่ทำไม้กวาดทางมะพร้าวก็เป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับคนไทย เส้นใยเส้นใยไม่ได้บอกว่าเส้นใยของ ไหมหรือเส้นใยของอะไรนะแต่บอกว่าเส้นใย ลวด หรือวัสดุอื่น อาชีพที่8นะครับอาชีพทำกระดาษสาด้วยมือ อาชีพที่9งานทำเครื่องเขิน อาชีพที่10งานทำเครื่องดนตรีไทย อาชีพ11งานทำเครื่องถมอาชีพ12งานทำเครื่องทองเครื่องเงินหรือเครื่องนาค อาชีพ13งานทำเครื่องลงหินอาชีพ14งานทำตุ๊กตาไทย อาชีพ15งานทำบาตรอาชีพ16งานทำผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมด้วยมือ อาชีพ17งานทำพระพุทธรูปอาชีพ18งานทำร่มกระดาษหรือผ้าอาชีพ19งานนายหน้าหรือตัวแทนยกเว้นนายหน้าหรือตัวแทนในธุรกิจการค้าหรือการลงทุนระหว่างประเทศ อาชีพที่20งานนวดไทยก็ห้ามคนต่างด้าวมาทำอาชีพหมอนวด อาชีพ21งานมวนบุหรี่ด้วยมือ มวนยาสูบนะครับนี่ก็ห้ามคนต่างด้าวเข้ามาทำอาชีพ22งานมัคคุเทศก์หรืองานจัดนำเที่ยวอันนี้ก็ห้ามคนต่างด้าวมาทำ23งานเล่ขายสินค้า ที่มีคนต่างด้าวเข้ามาเล่ขายสินค้า ตามภูมิภาคต่างๆตามจังหวัดตามต่างอำเภอต่างหมู่บ้านนะครับก็ห้ามทำ คนต่างด้าวห้ามทำ อาชีพ24งานเรียงตัวพิมพ์อักษรไทยด้วยมืออันนี้ก็ห้ามนะครับ อาชีพ25งานสาวหรืองานบิดเกลียวไหมด้วยมือ นี่ประเพณีที่ สาวหรือบิดเกลียวก็จะทำพวกเอาเส้นของไม้ไผ่มาบิดเป็นเกลียวนะครับแล้วก็เอาไปรัดเข้าของที่เป็นเส้นแบบใหญ่ๆเหมือนกับลวดสลิงนะครับ อันนี้ก็ห้ามทำนะครับอาชีพ26งานเสมียนพนักงานหรืองานเลขานุการนี่ก็ห้ามคนต่างด้าวเข้ามาเป็นเลขานุการนะครับห้ามมาเป็นเสมียนพนักงาน อาชีพ27งานให้บริการทางด้านกฎหมายหรืออรรถคดียกเว้นงานดังต่อไปนี้กไก่คืองานปฏิบัติงานที่อนุญาโตตุลาการขอไข่งานที่รับความช่วยเหลือ หรือทำแทนในการดำเนินกระบวนการพิจารณาชั้นอนุญาโตตุลาการ ในงานที่กฎหมาย ที่ใช้บังคับแก่ข้อพิพาทที่พิจารณาโดยอนุญาโตตุลาการนั้นไม่ใช่กฎหมายไทย นี่คือบัญชีที่1ที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยเด็ดขาด27อาชีพ น้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่อาจจะเจอคำถามที่เป็นความรอบรู้ประมาณนี้ก็ได้ มาดูบัญชีที่2ครับเป็นบัญชีที่ห้ามคนต่างด้าวทำ โดยมีเงื่อนไขให้คนต่างด้าวทำได้ตามข้อตกลงระหว่างประเทศหรือพันธกรณีที่ประเทศไทยมีข้อผูกพันภายใต้บทบัญญัติของกฎหมาย 1ก็คืองานควบคุมตรวจสอบปฏิบัติงานหรืองานให้บริการทางบัญชียกเว้นงานตรวจสอบภายในเป็นครั้งคราวแล้วก็งานตามข้อตกลงระหว่างประเทศหรือพันธกรณีประเทศไทยที่ผูกพันโดยที่สภาวิชาชีพเป็นผู้ที่ให้การรับรองคุณสมบัติ 2. งานในวิชาวิศวกรรมสาขาวิศวกรรมโยธาที่เกี่ยวกับการให้คำปรึกษา งานวางโครง การงานออกแบบงานคำนวณ งานควบคุมการก่อสร้างหรืองานการผลิตงานที่เกี่ยวกับการพิจารณาตรวจสอบงานอำนวยการใช้จัดระบบ การวิจัยการทดสอบ ยกเว้นเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมหรือว่าวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมตามข้อตกลงยอมรับร่วมคุณสมบัติของนักวิชาชีพของอาเซียน MIA นะครับรวมทั้งข้อตกลงระหว่างประเทศอื่นที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการวิศวกรรมข้ามแดนหรือผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมสาขาวิศวกรรมโยธาตามกฎหมายว่าด้วยวิศวกรนะครับ แล้วก็ อาชีพที่ 3 ในบัญชี 2 ก็คืองานในวิชาชีพสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาโครงการงานออกแบบงานบริหารและก็งานอำนวยการก่อสร้างงานตรวจสอบ งานใช้ให้คำปรึกษายกเว้นนะครับเป็นผู้ประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมและก็วิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุมตามข้อตกลงยอมรับร่วมคุณสมบัติของนักวิชาชีพของอาเซียนด้านสถาปัตยกรรม MIA นะครับรวมทั้งข้อตกลงระหว่างประเทศอื่นที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการสถาปนิกข้ามแดนของสภาสถาปนิกหรือผู้ที่ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุมตามกฎหมายว่าด้วยสถาปนิกนะครับนี่คือบัญชีที่ 2 ในบัญชีที่3นะครับก็เป็นบัญชีที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยมีเงื่อนไขให้คนต่างด้าวทำงานฝีมือหรือกึ่งฝีมือ ได้ก็ต่อแต่ เป็นเฉพาะงานที่มีนายจ้าง นะครับมีอยู่8อาชีพครับในบัญชี 3 1ก็คืออาชีพกสิกรรมงานเลี้ยงสัตว์งานป่าไม้งานประมง 2งานช่างก่ออิฐช่างไม้หรือช่างก่อสร้างอาคาร 3งานทำที่นอนหรือผ้าห่มนวม 4งานทำมีด 5งานทำรองเท้า 6งานทำหมวก 7งานประดิษฐ์หรือเครื่องแต่งกาย 8งานปั้นหรืองานทำเครื่องดินเผาอันนี้8อาชีพนะครับในบัญชี4นะครับเป็นงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยมีเงื่อนไขให้คนต่างด้าวทำก็แต่เมื่อเฉพาะงานที่มีนายจ้าง และได้รับอนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรตามกฎหมายว่าด้วยการเข้าเมืองภายใต้ การบันทึกความตกลงหรือบันทึกความเข้าใจที่รัฐบาลไทยทำไว้กับรัฐบาลต่างประเทศนะครับนี่คืองานกรรมกรและก็งานขายของหน้าร้าน นี่คือ4บัญชีที่ห้ามคนต่างด้าวทำนะครับ หลักๆที่เป็นไฮไลท์ และก็อาจเป็น ประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่คือ 27 อาชีพแรกที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยเด็ดขาด นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิชมรมมหาบัณฑิตหรือว่าติวเตอร์วุฒินะครับกดติดตามช่องนี้เอาไว้มีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับ แล้วครับสำหรับวันนี้หากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดแชร์บอกเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านที่ต้องการตัวบทตัวเต็มนะครับของ ราชกิจจานุเบกษาที่ ประกาศถึง 27 อาชีพต้องห้าม ท่านสามารถที่จะดาวน์โหลด ไฟล์ PDF ที่เป็นข้อมูลประกาศของกระทรวงแรงงานใน 27 อาชีพนี้ได้ที่ลิงก์ราชกิจจานุเบกษาใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ